ว่าถ้าเกิดพี่เอาคนในในทัวร์พี่อ่ะข้อดีเลยคือมันถวายหัวให้พี่ได้
พี่ครับ
ก็จริงก็จริง
ตั้งแต่สั่งปลาร้าแม่แหม่ม
พี่ว่าจะเปิดรับเลย
ผมได้ข่าวว่าจะทำ SMD ที่แฟมนะครับ
โอ้โหนี่ไง
ผมพอจะเข้า SMD ได้ไหมเฮีย
มันต้องแบบนี้พี่
เอ้ยไม่ใช่น้องที่ที่สตาร์น้องเออ
วิศวะ
เฮ้ยอันนี้มึงมึง
เอาเอาแค่เป็นงานพออ่ะ
ให้ผมแสดงงานเลยไหมพี่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งพอแล้วไม่พี่แล้วอ่ะพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บของไว้เก็บของไว้ บอกอย่างนี้ เออกูเห็นแล้วกูก็เห็นมันมาเลดวูฟตั้งแต่ตรงไหน
พี่มาลีกินข้าวยังครับ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับวิศวะ
พี่ก็เลยไปขายไปคันหนึ่งไง ครับขอบคุณครับวิศวะพี่ก็เลยขายให้มันคันหนึ่งเอาแค่สามสิบเอ็มพอเพราะว่าผมมีตั้งห้าคันให้พี่เปาคันหนึ่งอยู่กับแฟนแฟนผมคนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่แฟนดิ อยู่กับพี่เปาคันหนึ่งอันเนี้ยให้พี่เปาไปเลยอ่ะให้พี่เปาแล้วผมเหลืออยู่สี่ใช่ไหมขายไปหนึ่งเหลืออยู่สาม สามเนี่ยอยู่กับอยู่กับเด็กผมคนหนึ่ง แล้วก็เหลืออยู่สองคันที่อยู่กับผม เออ ไอเนี่ยก็นี่
ร้านดีเว ล้อแม็กสุพรรณบุรี ล้อแม็กรถยนต์ ยางรถยนต์ ล้อแม็กมือสอง ยางเปอร์เซ็นต์
ฮะ ร้านดีเวล้อแม็ก อะไรอ่ะมึงมาโปรโมทล้อแม็กอะไรของเนี่ย เปลี่ยน อาร์ สามสิบห้า ผมได้ไหมครับในเกมอ่ะเนี่ย ผมไม่แพงหรอกผมใช้แม็กดิสโมเนี่ย
หรือว่ากลัวเม็ดละสองร้อยก็ได้นะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอารอลุงดีกว่าผมว่ารอลุงดีกว่า มาเล่นกินเงินกันมันไม่นุกหรอก มันอยากสนุกก็ต้องเม็ดห้าร้อยเม็ดสองร้อยเม็ดสองร้อยก็นี่ หายใจคือลงคอหมดแล้ว เม็ดห้าร้อยมันจะได้แบบดุ้งเฮียด ไม่ได้กลัวครับ ฮัลโหลครับอันนี้แก๊ง เลดวูฟไม่ใช่
ครับ
เลดวูฟเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยมึงแห้มอะไรอ่ะไอสัตว์นี่เดี๋ยวกูกระทืบแม่ง
อันนี้คือพี่คือใครอ่ะ
ไปไปมีขึ้นรถเลยมี
จัดให้เด็กๆเขารู้มือหน่อยครับ
ขึ้นรถเลย
ไม่ไม่ไม่ครับคนในแก๊งเขาจะซื้อแก๊งคุณเขาจะซื้อรถผม
เฮีย
โอเคครับ
อ๋อใครอะครับเดี๋ยวหนูบอกในวอลให้
จัดให้เด็กๆเขารู้มือหน่อยครับเฮียโอ้ยเฮีย
ขึ้นไม่ได้อะ
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับหนึ่งร้อยไม่มันมันจัดผม
สวัสดีครับพี่ชาย
เอ้าไอ้มันมาอีกแล้วเว้ยสวัสดีน้องเอ้ามากับใครมากับเด็กเหรอ มาใคร
ฮะพี่พูดอะไรพี่ไม่มี
มาใคร
มาเลยผม
มา
เอามานี่มานี่
เล่นไม่ค่อย
มากับเพื่อน
มานี่ก่อนเลยมึง
เป็นด้วย
เพื่อนเซต
มานี่ก่อนเลย
ทีมก็กาก
เดิม ครับเพื่อน
เอาสรุปมึงจะมามาทำกับพี่ไหมนี่
เอามาทำมาเพื่อน
เอ็ม ดี โอเคมึงรับปากแล้วมึงรับปากมึงเอา
พี่ทำเหรอ
ร้านดีเว
เอาคนมาด้วยก็ได้คนไหนที่แบบคิดว่าคนไหนแบบมามาเล่นแบบ
ล้อแม็กสุพรรณบุรี ล้อแม็กรถยนต์ยางรถยนต์ล้อแม็กมือสองยางเปอร์เซ็นต์
มีเวลาแล้วก็รู้เรื่องอ่ะ เอาคนโตๆอ่ะ มันเป็นยุคมึงกับพี่แล้วเว้ย น้องชายใบเจล
อาเธอร์ บายทัวร์ลุงลีคนแรกเลย
ใช่หรอ
อืมไออาเธอร์อะ
อืม
ไอคนที่มันชอบเราอ่ะนั่นแหละเออนั่นแหละเพชรบอกให้มันเห็นทุกเหตุการณ์
อืม มันเล่นมันเล่นด้วยเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่น
เออ
แต่ผมแต่แต่ผมเห็นมันพิมพ์
เออเออ โห
อะไรแต่แต่ว่าที่พี่คุยผมพี่จะบอกอะไรนะยุคสองพันยี่สิบห้าเท่ากับ ชิคาโก้ไม่ใช่เหรอพี่
ได้หมดเลยครับน้องชายใบเจล
เดี๋ยวกูต่อให้ลูกหนึ่งเลย
แล้วแต่โฉอะเพราะโฉมีทั้งรถประมูลพี่ก็มีรถประมูลต่างคนต่างมีแล้วเนาะ ของก็มีกันแล้วเอาไปถลุงเนี่ย เหลือแล้วเนาะ เดี๋ยวกูต่อให้ลูกหนึ่งเลย
โดนโดนเขาถือป่ะพี่
เดี๋ยวถามลุงก่อนครับถ้าลุงมา
แล้วคนจากที่นั่นน่ะสตาร์โลเพมันจะมาเล่นไหม
มาแต่น้องมันจะไปทำกันอีกแก๊ง น่าจะไปทำกันอีกแก๊ง
ร้านดีเว ล้อแม็กสุพรรณบุรี
ไม่อยากให้มันแยกกันไงเพราะสล็อตมันเหลือ
ล้อแม็กรถยนต์ยาง
ผมว่าชื่อแก๊ง
แค่แค่
รถยนต์ ล้อแม็กมือ
ไม่สล็อตมันเหลือแค่
ชิคาโก้ก็โหดนะ
สองยางเปอร์เซ็นต์
ยี่ยี่ยี่สิบเอง งงไหม ถ้ามันมาปุ๊บมันมากันไม่หมดไงอันนั้นมันยี่สิบห้า ถ้ามันมามันมันมันมากันหมดมันมันไม่อยากให้มันแยกกันอะ เดี๋ยวพี่เองพี่หาใหม่เอา
เอาดีๆ
มันบอกว่ากูไม่เลือนหรอกแต่กูไม่มีไวริส
โหถ้าพี่หาใหม่คนมันก็เข้าลืมกันเลย
ไอคนชื่ออาเธอร์อะ
เออมันดี ว่าถ้าเกิดพี่เอาคนในในทัวร์พี่อ่ะข้อดีเลยคือมันถวายหัวให้พี่ได้
พี่ครับ
ก็จริงก็จริง
ตั้งแต่สั่งปลาร้าแม่แหม่มมายัง
พี่ว่าจะเปิดรับเลย
เออ
ขายไม่ออกเลยทำไงด
มันแบบไม่สนด้วยว่าถูกว่าถูกต้องหรือหรือผิดอะแต่ว่ามันช่วย
ี
อืมอืม
มันช่วยพี่ไว้ก่อนอะอันเนี้ยอย่างเงี้ยดี
เพราะเพราะเพราะว่าเปิดเปิดใหม่ไหนๆก็บอกเลยแล้วกันมันอาจจะมีของแจกแบบพร้อมเล่นได้เลยอ่ะ งงไหม พร้อมเล่นอ่ะ
คือยังไงวะพี่มีปากหลามไม้อะไรครบเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ถามพี่ก็ถามไอ้หมัดมาเหมือนกัน มันบอกว่าก็มันก็มีแจก
แจกเลยเรามัน
พี่ตอดพี่
เฮ้ยเสียงใครวะ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ ยอดยอดยอดอ๋อ
ยอดพี่ยอด
ว่าไงนะโฉว่าไงนะน้อง
ก็ดีแล้ว ผมรอดูอยู่เดือนหน้าใช่ไหมล่ะ
ใช่อุ้ยกูใส่ผิดไอ้เหี้ยเอ้ย ถอดไงเนี่ย
มาลีกลัวเด็กหรอ
ผมจะรู้กับพี่ไหมล่ะพี่เอ้ย
มาลีกลัวเด็กเหรอผมไม่ได้กลัวเป็นอะไรนี่อยากเสียเงินเนี่ยอยากหรืออยากเสียเหงื่อ เฮ้ย
พี่ตอนครับพี่
นั่นไงกูว่าแล้วมาแล้วหนึ่งครับน้องชายว่าไงครับ
ซ่อมทีหนึ่งพี่ซ่อมทีหนึ่งอะไรอะ
ผมได้ข่าวว่าจะทำ SMD ที่แฟมนะครับ
โอ้โหนี่ไง
ผมพอจะเข้าเอส
มันต้องแบบนี้พี่
เอ็ม ดี ได้ไหมเฮียวิศวะ
เอ้ยไม่ใช่น้องที่ที่สตาร์น้อง
ทำใหม่เหรอพี่
เออใช่ครับใช่ครับ
เห็นไหมเนี่ยพวกแบบพวกรอบรู้อย่างเงี้ยพี่ควรเอามันนะพี่อย่างเงี้ยพี่ควรเอามันไปด้วยนะพี่
แล้วแล้วสตาร์ฮาวคุณ
ฮะ รับพี่รับใหม่หมดเลยคนเก่าๆไปเขาทำอีกแก๊งหนึ่ง
โอ้งานไวจัดอ่ะ
ผม
เองสนใจไหมล่ะ
สนใจพี่
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
โอ้
โอ้โหเนี่ยแหละดี
โห
แบบว่ากำลังโตพี่ยังมีเวลาเล่นอีกเยอะ
เวลาเวลาน้อง ไหนคนไหนจะเข้า
ก็
เอ็ม ดี บ้างเนี่ย
หก หกโมงถึงดึกๆครับ
มากี่คนอะ และนี่อ่ะคนไหน
โอ้ยเรียกพี่เต็มเลยพี่โอ้โหแป๊บเดียวแก๊งเต็มแล้วเนี่ย
คนคนไหนบ้างครับคนไหนที่จะเข้าบ้าง เอ็ม ดี สตาร์
ผมครับ
สองคนใช่ปะ
ไม่กลัวก็มาดิต้า
ครับพี่
โอ้โห
ใครทำพี่ผม
ผมว่ามีแวว
เดี๋ยวไป
ไม่ยอมอ่ะ
นะเฮีย
เองเองเอยจะเป็นอายุสิบห้ามีเวลาไหม
มีครับพี่มีครับ
ทุกรายเลยว่ะก่อนเข้าเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
พี่ครับผมมีเวลาสักพักหนึ่งที่คือพี่ครับผมไปก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเล่นครับศิลปะ เออไม่เอานะ
พี่พี่แล้วถ้าเป็น
โอ้ไม่ครับไม่ครับผม
อันนี้เป็นนักรบใช่ไหมเนี่ย
วันนี้พี่มาลี
พร้อมลั่นนะพี่
ถ้าพี่ตายรู้ไหมเนี่ยจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
มาเร็วจังครับผม
เออ
เพิ่งตื่นขอไปยีใบ
โอ้โห นักรบ
เออ
แปบนึงนะ
งบแก๊งหรือเปล่าเนี่ย
รู้ครับพี่รู้ครับพี่เดี๋ยวผมไปเล่น
ครับ กับเดินยาทิ
โอ้ยมันรู้มันรู้นะ
รอบตัว
ติวุฒิ
พี่พี่โดนไปตัดจริงแหละเออ
มีไหมรอบตัวมีไหม ขอบคุณน้องทิติวุฒิครับ
พี่รู้จัก ไอ้เบิกเนตรไหมพี่
เฮ้ย
อ่าโอเคนี่ผ่าน
โอ้ยพี่อย่างเงี้ยโหดพี่อย่างเงี้ยควรควรเอาเข้า
โอ้โห
และไอ้ตัวขาวอ่ะสวัสดีน้องทิติวุฒิ
แก๊งพี่
ดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
เอามึงมีเนตรอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย
เองจะเข้าด้วยเหรอ
เข้าดิพี่
อายุเท่าไหร่ครับ
ผมมีทุกเนตรนะพี่
ก็ก็เราคุยกันวันนั้นไงพี่จำไม่ได้เหรอ
โอเคเนาะ
วันไหนวะจำไม่ได้แล้ว
โอ้ วันวันที่ผมจะ
อ้าวตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับพี่
เอ้ย
โอ้โห
อุ้ยโตแล้วพี่อย่างงี้กำลังเป็นวัยรุ่นอยู่พี่
ใช่เหรอ
ยี่ห้าครับ
เออ
แล้วเวลาล่ะครับ
ว่างทั้งวันครับ
ฝีมือไม่ต้องนะขอเล่นเป็นพอ
ได้ครับรู้มือครับตาไฟด้วยครับหยอกหยอก
มีเวลามา
มันรู้มือด้วย
โอ้โห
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 พี่พี่แล้วถ้าเกิดสมมติแบบว่าไม่มีไม่มีไฟไม่มีเวลาไม่มีอะไรเลยพี่ไม่ได้
พี่ชายครับพี่พี่ครับ พี่ครับพี่ ไอเหรียญออนไลน์มันเอาไว้แลกตรงไหนอะพี่
ไปกระตีนไปไป กูจะกระทืบมึงตรงนี้ด้วย
โอ้โอ้
พี่เดี๋ยวผมออกเรียนมาเรียนกศนได้ไหมพี่
พี่ชาย
โอ้ยพี่มันออกมันออกเรียนเพื่อพี่
โอ้โห
เพื่อพี่เลยนะพี่อันนี้ผม
อ๋อโอเคครับ
ก็
ว่าควรรับนะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นนะพี่รับเลยให้เป็นมือซ้ายเลย
เออใช่ถ้าเกิดมึงยอมออกออกเรียนมาเพื่อเข้าแก๊งเพื่อรันแก๊งอ่ะได้อย่างนั้นอ่ะดีอันนี้อันนี้ดีอันนี้ข้อข้อดีนะอันนี้ดีอันนี้ผม
ใช่
โอ้
ว่าผ่าน
อ่ะ
ถ้างั้นได้เลยพี่
มามึงสองคนสองคนที่จะเข้าเบอร์มาเก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เฮ้ย โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่เต็มบบจัดเลยเสียงสะท้อน
เอ้ยไม่เสียงเองท้อนนะน้อง
เสียงโดนแล้วพี่
เข้า เข้าอะไร
อะไรนะ
โอ้ไอ้ตอนนี้
นะพี่ต๊อด
เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งคนไหนจะเข้า เอ็ม ดี อ่ะ เดี๋ยวเมมไม่รอ กูให้เมมมึงโทรทำไมเนี่ย พิมพ์ชื่อมาเก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จี เก้า บันนี่ รับผ่อนของรองเท้าเสื้อผ้าแบรนด์เนม
มันมาอีกแล้วนั่นไง โปรโมทกันอีกแล้ว รับผ่อนของรองเท้าเสื้อผ้า
คนพี่กดผิดครับ
พี่ตอนขนาดพี่ยังไม่ได้ไม่ได้ประกาศนะเนี่ยคนมารอเข้าลืมเลยพี่โอ้โห ชิคาโก้สองพันยี่สิบห้า
ได้น้องแค่โฉมพูดอย่างนี้พี่ก็ดีใจ
จริงพี่มีไฟจัดอะพี่ แต่พี่อะต้องรับคนที่มันจริงใจอย่างนี้พี่พี่อย่าไปหารับแบบแบบ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม
เออพี่ต๊อดครับผมเข้ามาผมรันยี่สิบสี่ครับ เล่นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่เอาพี่อย่างนั้นอ่ะมันออกไอ้อย่างนั้นอ่ะมันเล่นได้แป๊บเดียวก็ไม่มีเวลาแล้ว
มันก็ต้องอย่างนี้แหละ แล้วแล้วถ้าแล้วถ้าสมมติว่ามึงเข้าจริงๆแล้วมึงไม่มีเวลาพี่เอาออกเลยนะ
โอ้ย
ได้ครับพี่ผมรับงานครับ
เฮ้ย
โอ้โห
เออเอาเอาแค่เป็นงานพออ่ะ
เฮ้ยอันนี้มึงมึง
ให้ผมแสดงงานเลยไหมพี่
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งพร้อมไม่พี่เลยว่ะพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บของไว้เก็บของไว้อย่ามาโชว์ตรงนี้น้องเก็บของไว้มีของดีเก็บไว้เก็บไว้
เก็บของไว้เฮ้ยมึงเก็บของไว้น้องอย่าอย่า
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ที่นั่นดีกว่า ที่นี่อย่าใช่พี่
ผมลั่นในทุกที่อะพี่
อุ้ยใจเย็นน้องอย่าอย่าอย่าพี่ขอ
โอ้ย โอ้ยพี่แม่งมันใหญ่ไอ้เหี้ยนี่มันใหญ่พี่
อือ
แม่งมันมีของมีเองมีของไงน้อง
ไม่มีพี่ ไม่ให้ผมมาเล่นแฟมเพราะพี่เลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
ผมเพิ่งมาผมเพิ่งมาหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่เหรอ เฮ้ยแล้วมันจุดอะไรของมันวะเนี่ย ใครวะเนี่ยหกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดน่ะ เลื้อนชิบหายเลยเนี่ย เองชื่ออะไรแซมเหรอ
ไปโปรโมทที่อื่นไอ้สัตว์
ใช่ใช่ผมแซมครับ
ไม่มีใครสนใจหรอก ไปหาโปรโมทพื้นที่มึงทิติวุฒิ
โอ้ยไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ ที่ติวุฒิพี่ไม่เอาเด้อ
สล็อตน่าน่าจะไม่พอพี่พี่น่าต้องสล็อตสักร้อยคนนะพี่
เอออย่างน้อยมีสองคนแล้ว
โอ้ยมีเยอะขนาดอันนี้พี่พี่ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้ประกาศเนี่ยถ้าเกิดพี่ไปสตาร์ทาวนะผมว่าหมูลืมอ่ะ
เฮ้ย
แล้วแล้วแบบพี่แบบไป
บอกไอเอ็กแบนคนนี้แป๊บนึง
บอกเบอร์บอกอะไรด้วยเดี๋ยวมันทักข้อความมาเองอ่ะพี่คนที่มันไม่อยู่ตรงนี้พี่
เลือน
ต่อครับรับรับคนเข้าแก๊งมาครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
นา
โอ้
น
โอ้ย
อุ้ย
เนี่ยมีมีอาวุธมีอะไรเต็มระบบ
ของดีครับ
เบอร์นี้เลือน
เลยอะพี่
ปลาร้าแม่แหม่ม
จัดเลย แป๊บนึงนะ ไอ้นี่ไข่วะเนี่ย เลือนจัดเลยเฮีย
ใช่แปดนะ เอ๊ะผมว่าคุณคุณ
โอ้ยตอนนี้แก๊งพี่มีห้าหกคนละ
อ่ะเอาเอาไม่เอาส่งจดหมายนะเหมือนเหมือนไม่เอาเลื้อนแบบเมื่อกี้นะไอ้คนนั้นนะ
นั่นไง
ใครวะ
ไม่ครับ
คนไหน
ไม่
ใครพี่
ไอ้ที่มันไม่รู้แม่งส่งจดหมายที่เราจะรับคนเข้าแก๊งเรารับตรงนี้ดิ
เรียนนะพี่
สวัสดีครับพี่
เข้าแก๊งด้วยครับ
นั่นกูว่าแล้วมากัน
ตอสสวัสดี
เข้าแก๊งได้ครับ
หมดเลยเว้ย
เบอร์เบอร์อะไรครับพี่เบอร์อะไร
เข้าแก๊ง
พี่ตอสสวัสดี
ครับเบอร์อะไรครับ
เข้าแก๊ง
โอ้
ครับพี่
ด้วยได้ไหม
พี่ตอดไอ้
ตอส
ครับ
เหี้ยแก๊ง
น้าแป้
เข้าแก๊ง
แก๊งเต็มแล้วพี่
สวัสดีครับ
ได้ไหมครับ เข้าแก๊งด้วยได้ไหม
โอ้โหมากันหมดเลยนะน้าแป้ก็เอาเขาด้วยเนาะ
ครับสวัสดีครับตอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับพี่ตอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูดิพี่โฉไม่มาไม่ชวนนะแปะพี่น้อง
โอ้ยพี่แก๊ง พี่ แก๊งเต็มแล้วพี่พี่ไม่ต้องประกาศแล้วพี่ผมว่าเต็มพอดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประกาศออกออกตีมพี่อะเดี๋ยวมันพร้อมเข้ามาหาพี่เสมอพี่
มันยี่สิบสล็อตเอง
โอ้ยอันนี้
เสียงเป็นไรเนี่ยครับพี่ เท่านี้ครับคิดอะไรเพิ่มไหมนะ
พี่โชยเล็กอ่ะ
ไม่รู้อะดิ น่าจะไปซัมเมอร์มั้ง
นั่นน่ะมีของน่ะที่ซัมเมอร์มีของน่ะ
อะไรไม่มีผมก็มาขอเล่นกับพี่นี่แหละมาขอสูบของพี่ไทยนี่แหละ พี่ดูไอ้ดูเดี๋ยวมันโพสต์ทวิตว่าว่ามันรักพี่ต๊อดอะพี่
รู้มือรู้มือ
ใจใจแม่งมาอยู่กับพี่แล้วนะผมบอกให้คนแบบนี้ใจอยู่กับพี่นะ
พอเหรอสล็อตพอเหรอคนอยู่กับต๊อดเยอะนะนะว่าไม่น่าพอนะสล็อตอะน่าจะล้นนะนะว่า
แล้ว
นั่นแหละเพื่อนเองโพสต์ทวิตอะ
มีแต่ตัว
ไม่ผมผม
ด้วยดิ
ผมเอาแค่คนรู้รู้งานเป็นงานพอนะไม่ต้องเก่งมาก
แล้วพวกตัวร้ายพวกพวกนี้รับไหมพวกตัวร้ายอ่ะ
รับรับหมดเลยครับรับหมดเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ เนี่ย
เอาไปหนึ่งหมื่นบาทเอาไว้ไปเที่ยวต่างประเทศรีบ
เจอพี่เจอพี่ไม่ไม่ต้อง
อะไรอะไรนะครับ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดก็เจออ่ะ
โอ้ย
อันนี้รู้มือนะอันนี้รู้มือนะอันนี้เก่งอันนี้เก่ง
ฟังมันไม่ออกเลย
อย่างเงี้ยรับ
พอสวรรค์เลยนี่พอสวรรค์เลย
อืมแล้วพรแสวงเลยแสวงหา แสวงหาใบ
เบอร์อะไรพี่เบอร์อะไรครับ
เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
เฮียตอนพี่ทำไมเฮียไม่ขึ้นที่นี่เลย
ไม่ไม่ได้ขึ้นครับไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
แสดงงานไปเลยพี่
ใจเย็นน้องเก็บของดีไว้พี่ก็บอกอยู่ค่อยไปแสดงที่นู่น
อาสามห้ารถพี่หรอ
ใช่
ใช่ใช่น้องใช่ใช่
แล้วผมอยากลองขับ
เราขับไม่ได้ขับไม่ได้ขับปุ๊บกูโดนกระทืบปั๊บเลย
โอเค
คนคนต้องสี่ถุงห้าขับไม่ได้นะคันนั้นเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกระทืบตายนะ
โอเคผมรู้ละของใคร
แก๊ง
เอาง่าย
โพสทวิตรับ
พี่ขอแบบเป็นเจนเป็นเจนเป็นเจน เอฟ ซี นะเนี้ย
เจน เอฟ ซี
เออ
เจนทัวร์ได้
เออ
พี่ก็ตั้งเลย SMD by ทัวร์ลุงลีพี่ชื่อแก๊งพี่อ่ะ
อันนี้คนไหนพร้อมเข้าบ้างเนี่ยน้ามาใครเนี่ย
น้ามากับเนี่ยนะมากับไอ้น้องอ่ะริวเนี่ยใช่ใช่แล้วก็มาไอ้โฉแต่ไอ้โฉนี่มันมาก่อนนะ
ไอ้เล็กมาดิอยู่กลางกลาง
เล่น
อ๋อมาเดินเล่นเหรอนะ
ใช่ครับใช่ใช่
มันมีมันมีงานงานประชาชนด้วยนะที่เนี้ย
แมวผม
โอ้มีของไอ้โฉมันมีของเยอะนะบอกก่อนนะ
ไม่ผมยังขอพี่อยู่เลยเมื่อวานอ่ะ
โอ้ทำทำเป็นหลาย
ใช่ใช่โฉมันเนียนมันรวย
มันเนียนมันเนียนนะมันเนียนนะมันมันอยู่มาตั้งแต่แฟมเปิดแรกๆนะ
ใช่ใช่มันรวยอยู่แล้ว
โอเคโอเค
ตอนพี่สตาร์ทำใหม่หมดเลย
เออ
ห่วย
เฮ้ยอะไรมึงคุยอะไรเนี่ยน่ะเห็นไหมล่ะ เฮ้ย โฉโฉโฉ
หวัดดีครับ
แม่งอยู่ไม่ได้จริงๆแม่งเดินมาด่าคุยเฉยเลย
พี่พี่เราผมเราว่าเราเราถอยเราถอยดีกว่าพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับภาคภูมิ
โอ้ยแม่ง
ในแฟมมันก็ยังมีเนาะโอ้โหแม่งมาปุ๊บคุยปั๊บเลย อยู่ไม่ได้จริงน้อง
ยืนอยู่เฉยๆโดนด่า
พี่มาลีจะสร้าง SMD ใหม่หรอ
พี่เก่าจัดเลยว่ะพี่พวกลูกแคนพี่อ่ะ
ผมพอจะเข้าได้ไหมครับ ผมมีทักษะ FiveM นะ
ไปบ้านกันดีกว่า ได้ครับทิติวุฒิได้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 ครับ